อ๋อโทษพี่น้องครับเหนียวแต่แซ่บแต่แซ่บครับนะครับโอ้ตักขึ้นมาเบิ่งพร้อมบุ้ยครับตับหวานนะครับแซ่บ เจ้าของร้านเพิ่นครับก็ รูปหล่อครับคนจังหวัดสกลครับพี่น้องครับ
ครับสวัสดีครับ
อืมสวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมเลยสวัสดีครับโอ้ยอ่ะ ซื้อร้านยังก็ร้าน
ร้าน
อ่าฮะ
เจวันแซบนัวครับ
เจวันแซ่บนัว
ครับ
อืม
มีไลน์แมนพร้อมนะครับ
เออ อืมแต่แซ่บแต่แซ่บครับพี่น้องครับ อย่างข้าวเต่าเลยครับพี่น้องเบิ่งครับ แต่แซ่บหลายครับ เออโอ้พี่น้องครับครับแต่แซ่บหลายครับ ก้อยไหมครับก้อยดึก
อืม
<laughs> แซ่บก้อยยังอุบลมือมือใส่ร้อยเอ็ด
ก็ก้อยก้อยสกลครับ
สกล
ก้อยสกลครับ
ก้อยสกลครับนี่ครับนี่ครับกินเหนียวๆครับก้อยสกลครับ รสชาติจะออกแบบใดรสชาติมัน
ผมอำลำเลยครับแซ่บ
ผมของอำลำอุ้ยแต่แซ่บ <laughs> อ่าครับแซ่บแซ่บครับขอบคุณครับ
<laughs>
แซ่บมากเลยครับ หมูทอด กระเทียม
หมูทอดส้มตำ
ฮะหมูทอดส้มตำ <laughs> เออ
เข้ากันเลย
เออเข้ากันมากเลยเนาะ หมูทอดแซ่บหลายพี่น้อง อืม นะครับบรรยากาศครับหน้าร้านครับ ครับ นี่ครับพี่น้องครับก้อยสกลวาสันครับ แซ่บๆครับมา เนี่ยหมูเพิ่งก็ ทอดดีๆบางครับโอ้
เป็นหอยกันครับ
เออ เออข้างบนก็มีมันเถอะโอ้ นี่ครับ หอยไปเลยครับของของเทิงครับ
ของแท้ของแท้
โอ้ครับ เป็นหมูแดดเดียวไหมครับเนี่ย
งั้นครับ
โอ้ โหเฮ็ดดีเนาะ ขายพวงจักบาทเนี่ย
ประมาณยี่สิบบาทครับ
พวงละยี่สิบโอ้
พวกไงเห็ดพวกไง
อืมพวงไงเนาะโอ้ ถ้าเป็นจะเป็นเครื่องลาบครับเนื้อครับ น้ำตกก้อยครับทุกอย่างครับอยู่นี่ครับ ทางทางนี้ครับโอ้แซ่บๆพี่น้องมึง มามามาเด้อพี่น้องครับมา ซอยเพิ่นมาซื้อกับเพิ่นนะครับ อยู่ทางพี่แหละครับอยู่ ซอยแมนฮัตตันครับ เขตปทุมธานีครับนวนครครับ นี่ครับเนื้อหมูเพิ่นครับโอ้ย แซ่บหลายครับพี่น้องครับนะครับ
อีสานแท้ๆ
อืม
ว่า
ครับ อืมเอาข้าวเหนียวน้ำสามถุงนะครับ
เนี่ย
ข้าวเหนียวสามถุง
ครับ
อืมเอามาสั้นเอามาส้นนี้นะ คนใส่ผักเอาใส่ผักมันมาเนี่ยเอาคนเลยครับโอ้
ครับครับ
ป๊าดโทษพี่น้องครับเหนียวแต่แซ่บแต่แซ่บครับนะครับโอ้ตักขึ้นมาเบิ่งพร้อมบุ้ยครับตับหวานนะครับแซ่บ โอ้แซ่บหลายครับขอบคุณครับอืม
<laughs> ครับ
อืม ครับคลิปนี้พี่น้องก็ชื่นชอบ กดแชร์กดติดตามกดถูกใจเป็นกำลังใจให้ด้วยครับเด้อพี่น้องครับหวังว่าจะได้เฮ็ดคลิปให้พี่น้องได้เบิ่งต่อไปแล้วครับพี่น้องมีความคิดเห็นอย่างไรก็คอมเมนต์มาใต้คลิปเลยครับสำหรับคลิปนี้ครับ ร้านลาบร้านก้อยร้านตำบักหุ่งขายตำทั่วไปครับทุกอย่างครับ นี่ครับบรรยากาศในร้านเพิ่นครับ ดีหลายครับนี่ครับ นี่จากเบอร์โทรติดต่อ
ศูนย์หกห้า สี่ศูนย์สี่หกหนึ่งสี่ห้าครับ
อืมร้าน
มีไลน์แมนพร้อมนะครับ เจวันตำแซบ
เออ เจวันตำแซบ
แซบนัว
แซบนัว
ครับ
โอ้ครับขอบคุณครับ อืม เดี๋ยวจะโปรโมทให้ <laughs> สำหรับคลิปนี้บ้านท่องสวัสดีครับ